มาหอดได้ดีพี่น้อยยังไงก็กล้วยมีก็กล้วยก็ยางพลาพี่น้องต่นยางยางแท้าดุมนี่ไฟใหม่เท้าเถงไฟบปได้ไหมพี่น้องง่ายไหมนก่มาต้นกล้วยกันพี่น้องคลิปเที่ยวสีจ้ามันก็ตายแบบถางรถเลยพี่น้อง บามือน่าจะจมเลยไอ้ม่ตะกุดก็มาทางลงจะไปทางลงมัน,น่านเนาะตามาเตดนยัวใส่กวย ดีว่าทางไหมวะคิดท่านหอดบอก่าเท่าไรไปดูทางใหม่ก่อนาทางใหม่อีกแล้ว คาบแบบนี้ไปตรงนี้เนี่ยสิบ่าเลยอับปิดกุศลคาแบบนี้มมนนกูไม่แน่สิบ่าวหรลกไปไปตายไปด้ตายเป็นกูตายจั๊กตัวเด้เปไมมไปค่อยขี่ไปในบ้านกู อย่างมืดไงบาโทกลับแบบนี้ก็หวานเจีบสิครับไปไปเข้าไปเฮ็ดกูตายแล้วไปดูก้อนดูกอนมึงไงนี่เขาไนะนะสีมีงดีๆนะมึงลูกเบิงอ้าวลูกเิ ว่า ok, ียงดีอ <refine> เ่นกูงงว่าเนาะอารมณกหน่อยเลย้จิแก่สนนอกสนานอกว่า อูอ้สปาพอดีน่าเนี่ยนี่แต่คิงไง